ความไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา ภิกขุโมลิยะภักขุนะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่า บุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป เมื่อภูตะคือความเป็นภพนั้นมีอยู่ สลายตนะย่อมมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมมีเวทนาพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมมีเวทนาดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมมีเวทนาดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมมีเวทนาพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เวทนามีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ตัณหามีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระเจ้าข้า ดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภักขุนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะทั้งหกนั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล